เรื่องเหตุที่ทำให้ตระกูลมั่งคั่งตั้งอยู่ได้นาน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูกราภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ถึงความเป็นใหญ่ในโภคทรัพย์แล้ว ย่อมไม่ตั้งอยู่ได้นาน เพราะสถานสี่ หรือสถานใดสถานหนึ่ง บรรดาสถานสี่นั้น สถานสี่เป็นไฉน คือ ไม่แสวงหาพัสดุที่หายแล้วหนึ่ง ไม่ซ่อมแซมพัสดุที่คร่ำคร่า หนึ่ง ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคหนึ่ง ตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีล ให้เป็นพ่อบ้านแม่เรือนหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ถึงความเป็นใหญ่ในโภคทรัพย์แล้ว ย่อมไม่ตั้งอยู่ได้นานเพราะสถานสี่นี้ หรือสถานใดสถานหนึ่ง บรรดาสถานสี่นั้น ดูกราภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ถึงความเป็นใหญ่ในโภคทรัพย์แล้ว ย่อมตั้งอยู่ได้นานเพราะสถานสี่ หรือสถานใดสถานหนึ่ง บรรดาสถานสี่นั้น สถานสี่เป็นไฉน คือ แสวงหาพัสดุที่หายแล้วหนึ่ง ซ่อมแซมพัสดุที่คร่ำคร่าหนึ่ง รู้จักประมาณในการบริโภคหนึ่ง ตั้งสตรีหรือบุรุษผู้มีศีล ให้เป็นพ่อบ้านแม่เรือนหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใดตระกูลหนึ่งถึงความเป็นใหญ่ในโภคทรัพย์แล้ว ย่อมตั้งอยู่ได้นานเพราะสถานสี่นี้ หรือสถานใดสถานหนึ่งบรรดาสถานสี่นั้น
เรื่องเหตุที่ทำให้ตระกูลมั่งคั่งตั้งอยู่ได้นาน จบ